มาภูเก็ตเที่ยวหาดไหนดีครับ
มาภูเก็ตเที่ยวหาดไหนดี ตอนนี้ในใจเรามีอยู่ 2 ที่ ที่แรกจะเป็นหาดยะนุ้ย หาดยะนุ้ยเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกกันว่าหาดลับแบบว่าเงียบสงบหาดสวยอะไรเงี้ย แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ลับแล้วคนเลยเยอะมาก แล้วก็ตรงนั้นเขามีเหมือนกับให้เช่าพายคายักด้วย มันเป็นหาดที่แบบหน้าหาดไม่กว้างมาก ก็สวย รู้สึกว่าทรายตรงนั้นมุมอะไรอย่างเงี้ยสวยดี แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เขาฮิตกันตอนนี้มันเป็นหาดในหาน ตรงที่หาดในหานอ่ะก็จะแบบคนเขาชอบมาทำกิจกรรมกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆไปก็จะเห็นว่าคนก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าหาดเขาก็คือสวย แล้วก็ทรายก็สวย เหมือนที่นั่นอ่ะเขาก็จะแบบมีตีวอลเลย์บอล แล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบอ่าว เหมือนน้ำมันพัดเข้ามาอะไรเงี้ย คนก็ชอบไปเล่นน้ำ บางคนเขาก็จูงน้องหมามาเงี้ย บรรยากาศดีอ่ะ เอางี้ให้สองแบบ สไตล์แรกคือแบบไม่พลุกพล่านมาก แนะนำไปหาดยะนุ้ย อีกสไตล์หนึ่งคือแบบไปพักผ่อน แต่ว่าก็ตาก็อยากเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นให้ไปหาดในหาน ซึ่งเราเห็นหลายคนแบบเขาพาน้องหมาไปพักผ่อนไปวิ่งมันแบบมัน feel good อ่ะ
และถ้าหาดที่สวยที่สุดในโลก
สวยที่สุดในโลกอ่าวมาหยาสิจ๊ะ เพราะว่าอ่าวมาหยามันเป็นในส่วนของอุทยาน เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีมาก แต่ว่าอ่าวมาหยา มันไม่ได้มีไว้สำหรับเล่นน้ำนะ แต่มันแบบไปถ่ายรูปไปชมวิวอย่างเงี้ยสวยมากๆ มันสวยแม้กระทั่งเขามาถ่ายหนังที่ไทยเลย แล้วก็ถ้าบอกอ๋ออ่าวมาหยาไปยังไง ไปกับแพ็กเกจ PP ของเราค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าขับรถไปถึงแล้วก็จะลงจอดที่อ่าวมาหยานะ มันต้องแบบนั่งเรือไปเพราะมันเป็นเกาะกลางทะเล แนะนำว่าไปแพ็กเกจ PP ของเรา 1,490 ได้ไป 7 จุดไม่ใช่แค่อ่าวมาหยานะคะ มี PP พีดอน เกาะไข่อ่าวมาหยาอ่าวปิเละถ้ำไวกิ้ง หาดลิง เกาะไม้ท่อน รับส่งฟรีอาหารเช้าเที่ยง มีประกันนักท่องเที่ยวให้ มีกิจกรรมให้พายคายักใสด้วย มีดำน้ำด้วย 1,490 เอง ราคานี้คุ้มมาก แล้วก็ถือว่าเป็นการ support ช่องของเราด้วยค่ะ